แนนแนนครบรอบวัคซีนแล้วเอ้ย ยังไม่ได้ให้ไปวันนี้ วันนี้มีธุระ
<laughs> มะขามอันนี้นะคะ พอดีว่าครบรอบวัคซีนมาจุ่มแล้ว แล้วก็เลยมานิดหน่อย
แม่ก็ลืมแม่ก็ไม่ได้ดูเลยแม่ก็ขอโทษลูกก่อนขอโทษลูกก่อน
<laughs> ขอโทษ ไม่อยากจะให้ดูภาพติดเลทเลย
น้องขาม
ทำไรน้อง
สู้กันอยู่
จุ่มจะขึ้นจุ่มจะขึ้น
จะไปไหน ดูหน้าอ้วนๆดูอ้วนๆในนั้นสิหน้าอ้วนๆอ้วนจะไปไหนล่ะ
อยู่ดีๆก็มารอที่รถ
ไอ้
คืออะไรอ่ะ
บอกว่ายังไม่ไปวันนี้ ไม่ไปวันนี้
อยู่ดีๆก็มารอคืออะไรอ่ะเหมือนอยากจะไปที่ไหนสักแห่ง ชีวิตมันต้องโลดแล่น ระวังหนีบหมกระวังหนีบหมก
เอ้า ไม่ไปวันนี้ไง
ไม่ได้จะไปฉีดวัคซีนจะไปเที่ยวเฉยๆ
ไม่ไปวันนี้
ดูท่า จุม ไปไหม จุมจะไปไหม ไปไหน ไปไหนนะไปไหนไปไหนไปไหน
เที่ยวจะไปเที่ยวไง
ไปไหน พี่ขามไปไหมไปเที่ยวกันไป เที่ยวกัน โอ้ไปเที่ยวกัน
หลอก
โอ้นี่ไงตัวจะเที่ยว
อย่ามาหลอกนะ
ไปเที่ยว
นี่เปิดทางนี้เปิดท้ายลูก
ไปไหม ไป
ขึ้นยังไงทางท้ายไม่เคยขึ้น
โอ้ยขึ้นยังไงก่อนถาม
ถามจะทำน้องน้องจะไปเที่ยววะค่ะมา อ้าวจูมขึ้นเร็วจูมขึ้นทางนี้ลูก นี่ขึ้นทางนี้มาขึ้นทางหลังนี่เร็ว
ขึ้นยังไงก่อนแม่ขึ้นยังไง
อ่ะขึ้นไปขึ้นไปเร็วๆขึ้นไป
มันแคบแม่ไม่เคยขึ้นหลังสักที
ขึ้นไปสิ
ไม่ของจุมต้องขึ้นทางนี้แม่ทางนี้เปิดประตูเดี๋ยวนี้
ขึ้นทางนี้ถูกแล้ว ที่หนูชอบมาคุยหาของกินเงี้ยมันทางนี้
ไม่
คุยหาของกินด้านหลังตลอดเลย
ไหนของกินคืออะไรเหมือนเอามาฝังไว้แถวๆนี้ โอ้ยขอไปหน่อยแม่ขอไปหน่อยขอสักนิดก็ยังดีแม่
เอ๊ะมันเปิดทางไหนนะทางนู้นเปิดหรือยังแม่เปิดหรือยัง
ไหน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 
ประตูนั้นหรือเปล่า
ไม่ใช่ทางนี้ก็ไม่ใช่ทางนั้นก็ไม่ใช่ทางนี้ละกัน ขึ้นได้ไหม เอ๊ะพี่ขามนี่
จะไปเที่ยว ไม่เข้าใจเลย ไปเที่ยวเลยหาท เปิดฝั่งนี้เปิดประตูขึ้นเลย
ไหนละประตูมันเข้า มันขึ้นทางไหนพี่ขาม
อย่ามายุ่งนะอย่ามายุ่งจุ๊บนะ
อย่ามายุ่งกับตูม
จุ๊บสวบหัวนะ สวบหัว
แม่ขอร้อง
มาจุ๊บกัน
ขอร้องแม่ขอร้อง
มาจุ๊บกันมาจุ๊บกันมาจุ๊บกันมาค่ะมาจุ๊บกัน
นะ ประตูให้ขามหน่อยประตูให้จูมหน่อย
มาจุ๊บกันแล้วจะพาไปเที่ยวแล้วมาจุ๊บกัน มาจุ๊บแล้วมาเอาใจก่อนทางนี้มาเอาใจทางนี้งั้นไม่ได้ไปนะจูม มาเอาใจก่อนเร็วๆจูมมาเอาใจเร็วๆ มาจุ๊บนี่มาเอาใจก่อนเร็วๆมาจุ๊บกัน มาจุ๊บเร็วๆ
จุ๊บเจ็บอะไรเนี่ยหลายรอบแล้วเนี่ยแม่เนี่ย
จุ๊บกันให้จุ๊บกันก่อน
นะช่วยด้วยจะไปเที่ยว เปิดให้หน่อย ไม่มีใครเข้าใจจูมเลย ไม่มีใครเข้าใจวัยรุ่นเลย วัยรุ่นต้องการเที่ยว ต้องการขึ้นรถ แล้วก็ต้องการกิน
ไปทางไหนนะ ไม่เปิดนี่จะเข้าบ้านแล้วนะเริ่มร้อนแล้วนะเริ่มหงุดหงิดแล้วนะ
แม่ตกลงแม่จะเปิดหรือไม่เปิด ถ้าไม่เปิดไปเปิดแอร์เดี๋ยวนี้ <laughs> เข้าไปนอนในบ้านก็ได้พี่ขาม เอาไง ทุกคนเอาไง จะได้ไปไหมนี่หน้าตามีความหวังแค่ไหนเนี่ย ดูหน้าตามีความหวังแค่ไหนเนี่ยจะได้ไปหรือไม่ได้ไป
สู้ลูกสู้
อดทน
หนูอยากไปเที่ยวเดอะซันนารีวิว
ที่ไหนก็ได้ตอนเนี้ย
พูดคำว่าเที่ยวไม่ได้เลยมะขาม
ที่ไหนก็ได้
หนูจะไปเที่ยวเหรอ
ขามบอก ไปไหมขามไปไหม
ขามจะไปเที่ยวเหรอ ขามจะไปเที่ยวเหรอ จุมจะไปเที่ยวเหรอ
ไม่ละค่ะไม่ได้จะไปเที่ยวละขามจะติดเลทตลอด
ไปกินขนมในบ้านดีกว่า
ไป เปิดแอร์ในบ้านกับแม่ละกันนะ
เร็วไป เร็วเร็ว
ยังไม่หยุดอีกไป
มาเร็วกินขนมกันแล้ว